พาจีจี้เดินฉี่นะคะทุกคน ทำธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ บะเบาหนักเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บลงถังขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะตามดูนะคะ ว่าจีจี้จะเข้าบ้านได้ไหมคะ เพราะว่าจีจี้ตาบอดนะคะ ดูว้ายกลางก๊กกลางก๊ก ไป อุ้ยจีจี้เข้าบ้านได้ด้วย เก่งมากเลย เก่งมากเลยอ่ะ <laughs> เข้าบ้านได้ด้วย
ชมหน่อยไปผิดทางแล้ว
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ คือไปเดินนานมากแล้วนะเนี่ย ไปเดินนานมากแล้วอ่ะ
ปกติจะเข้าไม่ถูกใช่ไหมไปนานนะ
เออ เข้าบ้านได้ด้วย โอ้ยเดินตั้งนานอ่ะ หลายนาทีมากเลยอ่ะ แล้วก็เดินไปไกลมากเลยแล้วเหมือนว่า ฟ้าก็คืออุ้มเบี่ยงไปเบี่ยงมาตั้งหลายรอบอ่ะ แต่เดินกลับบ้านได้ โหเยี่ยมมากลูก เก่งมากลูก อ่ะ ขึ้น ขึ้นมา โอเค เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านนะครับ อ่ะ เดินถึงที่นอน เข้าที่นอนนะครับ